ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง ตอนนี้ข่อยอยู่ สถานี MRT
ใต้ดิน
ของใต้ดินของ
สุขุมวิทสถานีสุขุมวิท
สุขุมวิทพี่น้องข่อยมากับน้องพิมพ์อีกแล้วให้น้องพิมพ์บอกตอนนี้น้องพิมพ์เป็นตากล้องให้ข่อยอยู่วันนี้เฮาสิขึ้นไป
สถานีอโศก BTS
เฮาสิขึ้นไปทั้งเทิงขี่รถไฟทั้งเทิงวันนี้พี่น้อง
นั่งแมงบ่งลอยฟ้า
BTS ทั้งเทิง จังใดเฮาก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันจังใดคือข่อยก็ตื่นเต้นคือเก่าพี่น้อง กะเฮาขึ้นไปเทิงมันแม่นบ่
อ่ะ
กะสิได้ขี่เป็น BTS
แมน
ของได้วิวของบอกของทั้งเทิงอ่ะ
แมงบ่งลอยฟ้า
เอออันนี้น้องพิมพ์เอาในข่อยอยู่ ไปเบิ่งภาพนำกันพี่น้อง
อ่าเอ้ยซุก อ่านไป ตอนนี้เรากำลังสิขึ้นBTS อโศก อันนี้ Terminal 21
งามงาม เคยเห็นเพื่อ ตอนนี้เขาอยู่อีหยังก่อนนะ
BTS อโศกสายสีเขียวเข้ม
นี่ วันนี้เขาจะไปสายต่อพี่น้องตอนนี้เขากำลังขึ้นมาจาก MRT ใต้ดิน
แม่
ของอันนี้สถานีอย่างนะ ที่เขาขึ้นมาสุขุมวิทวันนี้เขาขึ้นมาตั้งเทิงเลยพี่น้อง
สถานี สุขุมวิท แมน
วันนี้คอยสิขี่รถแมงบง
แมงบ่งลอยฟ้า
นักแมงบงร้อยผ่าที่น้องพิมพ์พามาอีกเทือที่สองพี่น้องตอนนี้สิขึ้นเป็นทั้งเทิง สิเป็นจังไหนกลับไปเบิ่งนำกัน ตื่นเต้นหัวฟูคือเก่า อันนี้ก็น้องพิมพ์มาบอกอีกแล้วเทือที่สองเฮาสิขึ้นไป BTS ไปทางสยามเนาะพี่น้องเนาะ กะ ใจแบบว่าตุ๊บๆต่อมๆ พี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปตายที่โรงพยาบาล
ได้แบบนี้มาแล้วได้เป็นบัตรมาบ่แม่นเหรียญบัดนี้พี่น้อง ได้เป็นบัตรมา ตื่นเต้นกว่าเก่าอีก โอ้ย มีคนบอกทางคือเก่าพี่น้องสวัสดีกล้องเนี่ย
สบายดี โอ้
คู่สอน
แม่งบอกว่าเราคุณเป็นบ่สาวมัน
พี่น้อง กะข่อยกะสิเมียนไว้ดีๆเนาะอันนี้เนาะเพราะว่ามีในเม่นอ้ายคนนึงเพิ่นมาบอกข่อยว่าเหรียญนั้นเมียนไว้ดีๆเด้อถ้าเกิดว่ามันเหียมันหลุดมือไปนั้นมันสิ กะสิยุ่งยากเจ้าหน้าที่เพิ่นอีกที่ต้องมาแก้ไขให้ข่อยอันนี้คือการเรียนรู้อหลีข่อยขอบคุณอีหลีที่เขามาบอกข่อยเนาะอ้ายเพิ่น เม่นล่าสุดเพิ่นมาบอกข่อยข่อยก็เลยได้ความรู้ว่าแม่นความเพิ่นแนะนำอีหลีก็แม่นความเพิ่นอีหลีอันนี้ข่อยก็สิเมียนไว้ดีๆเนาะ ตอนเรียนน่ะข่อยก็ถือเกเดเกเดบัดนี้มันก็เฮียซะเฮียซ้ายเนาะเพราะว่าข่อยตื่นเต้นขอบคุณที่เขามาอันแนะนำข่อยเนาะ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งนำกันอันนี้ขึ้นทั้งเทิงแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้อง น้องพิมพ์ตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่งบอกมาแล้วพี่น้องคนป้ามันแบบ
โอ้ยมาแข่งอีหลีรถแมงบงนี่พี่น้อง ตื่นเต้นอีหลีวิววิวงามงามข่อยบ่เคยอีหลีพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้พี่น้อง ปาด
ว่าเวลาเขาสิลงระวังเด้อ
หมายถึงประตูนี้
บ่อยากไปยืนตอนรถมันแล่นโอเคเฮ็ดได้อยู่ ตัวนี้มันบ่ค่อยดีนะแต่ว่า อยากพิมพ์ประตู
สวยนะ ตึกใบหยก พี่น้อง
มันต้องข้ามกันหะนะ
ข่อยกะสิค่อยๆเฮียนหูไปเพราะว่า ถามว่าตอนนี้ฮู้จักแน่ละบ่คือเก่า บ่ฮู้จักอีหยังเลยพี่น้องตอนนี้ แฮงงงกว่ารถอันใต้ดินอีก มันแบบ มันหลายหม่องหลายบ่อนอีหลีอะพี่น้องย่วงคืนอีหยังนะพี่เมื่อกี้นี่เคยแล่นจนบ่ทัน
มองประตู
ติดติดติด
บ้านหนูบอกว่าไว้ๆอย่าสภาถ่ายคลิปคือเวลารถไฟสิไปนะคะต้องขึ้นไว้ๆบอกมันก็ติดๆมันอันตรายนะ
โอเค คิดถือกับสิเฮียนหูต่อไป <laughs> ติดติดติดไปบัดนี้เฮาสิเมื่อเฮือนบัดนี้
รถไฟฟ้ามันมีตอนเป็นอะไร ตื่นเต้นบ่หรือว่าอะไร ได้นั่งแม่วงลอยฟ้า
ถามว่าตื่นเต้นบ่มันตื่นเต้นกว่านั่งรถ MRT ข้างล่างตอนนี้เพราะว่ามันมีแบบ เกี่ยวหันเกี่ยวนี่จักหม่องใดเป็นหม่องใดแต่ว่าจุดนี่นะคือจุดสยามพารากอนเคยย่างแต่เลียบถนนแต่บ่เคยขึ้นมาแบบพวกนี้นะ ก็เลยรู้สึกว่าถามว่าย่านบ่ยังย่านคือเก่าพี่น้อง
ย่าน
ย่าน และก็ยังเฮ็ดบ่เป็นคือเก่าบางกี้ออกอันนั้นนะพี่
ออกจอดมัน
น้องพิมพ์บอกก็เลยเกือบออกบ่ได้คือเก่าพี่น้องเปลี่ยนจากเหรียญมาเป็นบัตรแข็ง
บัตรแข็ง
ก็สอนบ่เป็นคือเก่าพี่น้องก็ยังย่านคือเก่าแต่ว่าก็ค่อยๆเฮียนหูไปเทื่อละหน่อย กะสู้ๆคือเก่าหลายเทื่อมันก็คือสิแบบลึงเองค่ะนะ
ตอนนี้เราอยู่สยามเราสิไป สถานีราชดำริ
เออก็ตามน้องพิมพ์มาแล้วข่อยก็บ่ฮู้คือกัน ตอนนี้เฮากำลังสิไปอันราชดำรินี่น้องพิมพ์ซื้อบัตรมาอีกแล้วใบหนึ่งวันนี้เฮาสิเมื่อทั้งบ้านเฮานะพิมพ์เนาะ นี่ สองคน118 บาท
118 บาท
เออเฮาสิเมื่อสถานีราชดำริคือน้องพิมพ์บอก
คือราชดำริแล้วคือพาเพิ่นไปเบิ่งวิวแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาจะไปสถานีศาลาแดงเพื่อที่จะไปต่อรถ MRT สายสีลมกลับไปทางสามยอดคือเก่าเนาะพี่น้อง
เอาความรู้สึกข่อยอีหลีเด้อตอนนี้ย่านกว่า MRT ใต้ดินอีกเพราะว่ามันซอกแซกซอกแซกเออ
โอเค ไปทางนี้ ไปแปะคือเก่าเด้อ
แปะนี่หมายถึง
ขึ้นไปชั้น 3เมื่อกี้มันจะไปบางหว้าชั้น 2ถ้าจะไปสนามกีฬาถ้าต้องขึ้นไปอีกชั้น 3เมื่อกี้ลงไปซื้อตั๋ว คือ เว้ยทุกสนามกีฬาไปทางนี้อันนั้นมันจะไปเคหะ มาทางนี้สนามกีฬาอยู่ฝั่งนี้เห็นป้ายบ่
อันนี้ชั้น 3เนาะ
เออ มันมีสองชั้น คือมันจะมีไปคูคต สำหรับสายสุขุมวิท ไปคูคต 1แล้วก็ไปเคหะ 1อันนี้คือกันไปบางหว้า 1ไปสนามกีฬา 1มันมีสองชั้นไง มันสลับกัน
นี่ขึ้นมาเฮาสิไปสถานีราชดำริเด้อพี่น้อง มาบุญครอง มาบุญครองแล้วก็สนามกีฬา
สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium.
สนามกีฬาพี่น้อง
ถ้าจะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปราชดำริ เพราะว่ามันสิ้นสุดของสถานีสายสีลมไงบางหว้าสนามกีฬา ทางออก ไปฝั่งนั้น
นี่แหละ
โอ้ย โอ้ยขาเนี่ย ไป
พิมพ์ที่เลยบ่อยากปากบ่อยากว่าเอ้ยหิวข้าวตอนนี้ฮะ เอ้ยบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยนี่ ข่อยหิวข้าวพี่น้องข่อยเฮ็ดงานแล้วข่อยก็แล่นกับน้องเลย น้องมาถ่ายอยู่สามยอด เดี๋ยวไปหอดอีหยังนะพิมพ์สิ้นสุดซ้ายลงนะ
อ๋อสิไป ราชดำริลงมันไปบางหว่าเด้จะสิไปวะ
ลงไหน
มันสิไปราชดำริ
ก็เฮาสิไปราชดำรินี่แหละ แล้วเฮาสิไปหาเขากินบัดนี้ข่อยหิวข้าวอีหลีพี่น้อง
มันมีสองโต
อันนี้สองโต ไปแล้วคันหนึ่ง เหลือคันหนึ่งบัดนี้
ขบวน
เอาบ่
มันไปแล้ว
ประมาณหาโบกี้หาโบกี้
ยาวเติบ
นี่ทางนั้นพี่
มันมาอีกแล้วบ่
คนอยู่นั่นทางนั้นเป็นโล่งๆอยู่นี่
มันอยู่ไสอ๋อ <laughs> อ๋อมันจอดมันโค้งไง
ออกมาแล้วพี่น้องเฮากำลังสิลง MRT เมื่อสามยอดที่เก่าพี่น้องออกมาแต่ขี่รถ แมงบ่งแล้ว <laughs> นี่คู่ดุแห้งอีหลี <laughs> บ่แม่นให้น้องแนะนำอยากให้ค่อยฮู้นะ ค่อยแห้งปึกแห้ง
ขั้นตอนการซื้อบัตร
วันนี้เฮาสิไปเฮาสิเมื่อบานเฮาแม่นบ่
สามยอด
ยอด
กดสามยอด
นี่เด้พี่น้อง
แม่น
บัดนี้เฮ็ดเป็นแน่ละเด้นี่น้องพิมพ์บอกสามยอด จำนวน
อ่ะไป
ไม่ใช่แล้วทำไมพี่ยังไม่ได้กดให้พิมพ์เลย
มันต้องถ้าสองคนถ้าต้องกดเลขสอง
เอ้าเหรอ
เขาถามว่าจำนวนกี่ท่านน่ะ ถ้าเขาบอกกดมันก็ใช้คนเดียว
ไงบ่ทันได้กดของจำนวน ยอดให้พิมพ์ใหม่21
บ่บ่บ่เดี๋ยวขอยสิหยอดเอง
ก็สามยอดนี่ 24 24
ตอนนี้เขาก็ลงอยู่ ชั้นใต้ดิน
ได้แล้วพี่น้องสองคนเมื่อกี้ข่อยลืมกดจำนวนมีคนมีน้องพิมพ์บอกว่าให้กดสองคนแต่ข่อยลืมกดได้แล้ว
โอเค
ไป ตื่นเต้นเฮาสิได้เมื่อแล้วข่อย
ตอนนี้เขาอยู่ใต้ดินเนื่องจากว่าเขาลงจาก BTS ศาลาแดง
เออแล้วแต่น้องพิมพ์อธิบายให้เลยพี่น้อง
โอเค
ได้แล้วไป มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
อันนั้นหมองบ่มีคนคือเก่า เก็บไปเที่ยวกับหอดสามหยอด
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วน
พาเอื้อยมาเปิดประสบการณ์เรียนรู้แบบ รถทั้งเทิงทั้งลุ่มทั้งลุ่มแล้ว
มันลอยฟ้า แล้วมันก็มุดดิน
ฮอดสามย่านแล้วพี่น้องจั่งใดก็ฮอดสามยอด
บ่มีแห้ง
จะลงทางด้านขวา
สามยอด
สามยอด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามยอด Station. Please mind the gap between train and platform.
ออกมาเลยพี่น้อง วันนี้เฮาสิ ย่างขึ้นเทิงเนาะพิมเนาะ
ทางออกขึ้นไปอีก
ทางออกขึ้นเทิงอีก
ขึ้นเทิงไปอีก เดี๋ยวสิไป
ขึ้นเทิง
ขึ้นไปเรื่อยๆ
สูงอยู่เด้
ทางออกทางนี้เอาซุก ลูกศรสีเขียว นี่เขาก็มาออกทางเก่าห่อเด้ เป็นจังได
ฮอดเฮือนแล้วมันหลดมวน <laughs> บ่คือตอนที่อยู่แถวอัน
สยาม
สยามสุขุมวิทและก็ ราชดำริพารากอนพอออกมาฮอดเฮือนแล้วรู้สึกว่าเป็นถิ่นของตัวเองก็เลยรู้สึกว่าม่วน ขอบคุณน้องพิมพ์ที่พาไปเปิดประสบการณ์ขี่รถแมงบ่งอยู่ทางเทิง ขอบคุณอีหลีแบบผิดถูกก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้น้องพิมพ์ก็ซอยสอนซอยแบบซอยบอกได้หลายสิ่งหลายอย่างก็สิคอยจื่อๆเอาก็ขอบคุณอีหลีที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้ข่อย ไปแล้วพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้า ขอบคุณน้องพิมพ์ขอบใจเด้อล่ะ